วันนี้ผมอยู่กับ Hyundai Stargazer ครับ mini mpv รุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้การนำทัพของ Hyundai Mobility ประเทศไทยครับ กับเส้นทางภูเก็ตพังงาภูเก็ต ไปดูกันว่าการลองขับจริงนั้นเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ มันเพียงพอต่อการใช้งาน มันอาจจะไม่ได้แบบแรงปรู๊ดปร๊าดอุ้ยเฮ้ยไวอยู่นะ
อ่าไปบัม bumper bumper หน่อยนะเอ้ยนุ่ม
มีไปยาก นุ่มนุ่ม
ไม่นุ่มย้วยอ่ะ
โยเออ ไม่ได้นุ่มย้วยอ่ะ มันนุ่มแบบนุ่ม firm
เออ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะดูรายละเอียดแบบเต็มๆ ทั้งฟีเจอร์ออปชันของ Hyundai Stargazer นั้น Carsideteam เราเคยนำเสนอในช่วงมอเตอร์โชว์ไปแล้วนะครับ เราทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นคลิปนี้นะครับ แต่เราจะ recap ในเรื่องของสมรรถนะกันก่อนสำหรับขุมพลังของตัว Stargazer นะครับจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Smart Stream ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าครับ แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ไอ วี ที โดยรถรุ่นนี้จะมีให้เลือกถึง สี่ รุ่นย่อย นั่นก็คือรุ่น Trend รุ่น Style Smart เจ็ด และ Smart หก ซึ่งวันนี้เราได้ลองขับตัว Smart หก ซึ่งเป็น หก ที่นั่ง captain seat ด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าเส้นทางจากภูเก็ตไปพังงาที่มีทั้งราบเรียบและโค้งคดเคี้ยวนั้น Stargazer เอาอยู่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่เบาะแถวสองของ Hyundai Stargazer นะครับ แล้วก็ผู้ชายร่างยักษ์ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พี่โยแห่ง Wildlife ครับ
สวัสดีครับ
เราใช้วิธีการก็คือรักใครให้อยู่เบาะสามนะครับ
รักรักมากแหละเออเป็นพี่ที่รักอืม
<laughs> ไม่แต่
เฮ้ยนั่งได้
แต่ว่าแต่ว่าคือเรามีเหตุผล เออก็ก็ก็คือว่าลองดูว่าหุ่นไซพี่โยเนี่ยนั่งแถวสามได้ไหม
เออ
ซึ่งก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาบอกว่าเบาะแถวสามมันนั่งได้ ซึ่งเป็นยังไงพี่
ก็นั่งได้พี่สูงร้อยแปดสิบเอ็ดนะ
เออ
เออนั่งได้เนี่ยต้องได้รับความเอื้อเฟื้อจากผู้นั่งแถวสองนะครับ
ใช่
เขาต้องขยับขึ้นไปนิดนึง
ใช่
ก็จะนั่งสบายขึ้นแต่มันนั่งได้อะเออ
นั่งได้ แต่เอาจริงนะ นี่ถ้าเกิดสมมุติให้เต็ม อันเนี้ยคือสุดของมันละ
น่ะ
สุดของรางเลื่อน มันเลย
หมายถึงสุดไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ สุดไปข้างหน้านี่คือสุดแล้ว
อ่า
ก็ยังมีพื้นที่วางขาอยู่ จริงเนี่ย
อืม
ยังเหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่งได้ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนั่งได้ แล้วก็อันนี้ก็คือมีแอบ เอ็น เอ นิดนึง
เออ
อ่า เอ็น เอ นิดนึงก็ถือว่า เฮ้ย นั่งสบาย คันที่เรานั่งเนี่ยจริงๆเป็นตัวท็อป แล้วก็เป็นตัว หก ที่นั่ง captain seat น่าจะเป็นคันเดียวที่มีเบาะทรง
อืม
captain seat มาให้เลือก
เออ
ซึ่งในรุ่นย่อยอื่นๆจะมี เจ็ด ที่นั่ง คือ Stargazer เนี่ยเขาจะมี หก ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งให้เลือก แต่ว่าถ้าเป็น หก ที่นั่งอาจจะเป็นตัวท็อปสุด ในแง่ของการนั่งเนี่ยถือว่าสบายเลย ในช่วงนี้เรากำลังเดินทางไป ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งกำลังจะเข้าจังหวัดพังงาด้วย พี่โยพอนั่งไปนานๆเป็นยังไงบ้างเบาะแถวสาม
นั่งเป็นนานๆนี่คือเราเรานั่งมาก็ก็หลายกิโลอยู่นะ
ใช่พบ
ยี่สิบโลเนี่ย
อืม
แล้วก็ทางก็คดเคี้ยวซึ่งนั่งนั่งแถวเนี้ย พี่เคยนั่งเทียบกับแบรนด์อื่นๆแบรนด์อื่นนั่งไม่ได้ว่ะ
อืม อ่า
มันอึดอัดมันเมารถ
อืม
แต่เนี้ยพี่รู้สึกว่าไม่ได้สบายมาก
อืม
แต่ว่านั่งได้แล้วก็ไม่เมารถด้วยการจัดวางตำแหน่งที่นั่งของเขาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไงเพราะว่าพอพี่มองไปข้างหน้าพี่ก็เห็นวิวทิวทัศน์ข้างหน้าดีและที่สำคัญเลยด้วยการที่มันเป็นรถแบบหกที่นั่งแล้วเป็น captain seat แหวกตรงเนี้ย พี่อะสามารถแบบยืดขาได้
อ่า
ยืดเข่าได้ถ้าเกิดเป็นเจ็ดที่นั่งตรงนี้มันตันไง
อืม
เอออาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่รู้สึกนั่งแล้วแบบไม่ทรมานมากเออ
นั่งสบายใช่ไหม เออรู้สึกรู้สึกว่ามีความเห็นคล้ายกับพี่โยตรงที่ว่า แถวสามอ่ะ มันรู้สึกว่ามันดูโปร่งและอีกอย่างหนึ่งคือคันเนี้ยมันออกแบบมาทัศนวิสัยโปร่งนะ
เออโป่ง
มันไม่ได้แบบแคบหรือดูตีบดูอันนี้มากอาจจะด้วยว่าหนึ่งตรงบนหลังคาเนี่ย
ใช่ อืม
ใช้โทนสีที่ตัดกันคือแผงด้านล่างเป็นสีดำแต่ด้านบนเป็นสีเบจสีเบจใช่ปะ
เออมันเลยใช่มันเลยรู้สึกว่า
เป็นสีสว่างอ่ะ
มันกว้าง
มันเลยทำให้เวลาเรามองรู้สึกกว้างมากซึ่งบางคันอาจจะเป็นสีดำ
อ่า มันจะดูอึดอัดอ่ะ
ใช่
อืมแล้วกระจกเออกระจกบานนี้เพิ่งรู้สึกว่ามันมันอยู่ในระดับสายตาของคนนั่งพอดีนะ
อืม
มันมองไปมันก็เลยแบบไม่เจออะไรตันๆนะมองไปก็เจอวิวเจออะไรเงี้ยซึ่งโอเคคือต้องบอกก่อนว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีตรงแยกอ่ะพี่ขึ้นมาพี่เดินแทรกเข้ามาตรงนี้
อืม อ่า
แต่ถ้าเป็นเจ็ดที่นั่งอ่ะมันต้องม้วนเบาะไง
ใช่
ไอ้ตัวนี้จริงๆมันก็ม้วนได้นะถ้าให้ขึ้นลงสะดวกอ่ะเออ
ม้วนได้ม้วนได้ม้วนได้แต่ว่าโดยหลักแล้วมันมันมีช่องตรงกลางมันก็เลยเดินขึ้นได้สะดวก
เออมันขึ้นลงได้และอีกหนึ่งความสบายของที่นั่งแถวหลังเนี่ย
อืม
ก็มันมีแอร์เว้ย
เออแอร์ตัวนี้มันเป็นรู้สึกว่าจะเป็น blower ก็คือจะมีตัวดูดอยู่ข้างหน้า
ดูด อืม
แล้วก็เราก็สามารถปรับระดับได้ อ่าปรับระดับได้
เออ
ตรงมุมนี้
ก็เลยก็เลย
ก็แอร์แอร์ทั่วถึงเนาะ
ถึงถึงสบายเลยเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันสบายดีไม่อึดอัด
จุดอรรถประโยชน์เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสามสิบกว่าจุด
เยอะมากนะ
เยอะมากอย่างขวดน้ำเนี่ย เนี่ยก็วางตรงนี้ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงดีอ่าวางตรงนี้
มันทำไว้ช่องใหญ่ไง
เผื่อแบบขวดประมาณไซส์หนึ่งลิตรอะวางได้
พี่ว่าแก้วเยติอ่ะคนเดี๋ยวนี้มันถืออยู่แล้วไง
อืม
แก้วความเย็นนะ
ใช่แล้วก็มีอันนี้คือถาดกินข้าวหรือถาดวางของ หรือถาดไว้ทำงานซึ่งอันเนี้ยอันนี้เป็นกิมมิกนะของ Stargazer คือ mpv รุ่นอื่นไม่มี
อืม
แล้วก็วางเครื่องดื่มได้ลองดูสิ อ๋อแต่วาง
มันทะลุ
มันทะลุมันทะลุมันต้องเป็นไซส์แบบหรือไม่ต้องเป็นแก้วเป็นแก้วที่แบบว่าเขาขึ้นรูปรอไว้แล้วไอ้อย่างเงี้ยโอเคได้แต่ว่าเวลาพับเนี่ยจะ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 น่ากลัวนิดนึง
เป็นแก้วเออ มันยังใหม่อยู่
ใช่เนี่ยผมกลัวมากเลย
กลัวจะแปะ
เออกลัวมากมีช่องเก็บของตรงใต้เบาะแล้วก็ จะมี ยู เอส บี สองช่องซึ่งเป็น Type A อ่าตรงตรงด้านหลังแต่ว่าอันนี้แถวสองก็จะสามารถชาร์จแบตชาร์จอะไรได้แต่ว่าถ้าเป็นแถวสามจะเป็น power socket
อ่าอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ฝั่งเดียว
มีฝั่งเดียว แต่ว่าโอเค เนี่ยเรานั่งมาตอนนี้อีกเจ็ดโลจะถึงที่หมายก็รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกเมา
สบายนะเออ
นั่งสบายนั่งสบาย อาจจะแบบว่าผมอาจจะมีความมึนๆ เพราะว่าอาจจะด้วยนอนน้อย <laughs> กับสองเออ
อ่าแล้วก็หันไปหันมาไง
ใช่หันไปหันมาอาจจะมีความปวดคอนิดนึง
อืม
มีอย่างที่สามด้วย
อะไรครับ
คนขับนี่แหละ
เฮ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
ไม่แต่คนขับโอเคคนขับโอเค แต่แค่ว่าผมอาจจะแบบว่าคึกคักคึกคักบ่อยจนแบบว่าคอเริ่มปวดคอ
เออ คอเค้ก
ใช่คอเคกคอเคก
คอเคล็ดก่อน คอเคล็ด
เฮ้ยแต่จังหวะตะเกียที่เจอโอ้โหเราเจอถนนที่แบบ
อ่าไปบัม bumper bumper หน่อยนะเอ้ยนุ่ม
มีปลายยาก นุ่มนุ่มคือมันไม่ได้นุ่มแบบรู้สึกแบบ
ไม่นุ่มย้วยอ่ะ
โยเออ ไม่ได้นุ่มย้วยอ่ะมันนุ่มแบบนุ่ม firm
เออ
นุ่ม firm นุ่ม firm ใช้ได้เลย โอเค นี่คือส่วนของเบาะแถวสองครับ สามสองหนึ่งไป สิบ ร้อยละ ร้อยยี่สิบโอเค จากที่ ได้ ลองขับในเส้นทางต่างๆเนี่ย ในช่วงของวันนี้เนี่ยก็ต้องพูดกันตรงนี้นะว่า เฮ้ย ไม่แย่เว้ย แล้วดูเหมือนว่าน่าจะเป็น mini mpv ที่ ขับดีที่สุดในคลาสเท่าที่ Carsideteam เคยลองขับเลย เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Smart Stream หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าเนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่ามันอาจจะไม่ได้แรงหลังติดเบาะ เพราะว่า mini mpv ส่วนใหญ่เนี่ย เราซื้อกันเพื่อที่จะใช้งานทั่วๆไป พาคุณลูกไปเที่ยว หรือพาครอบครัวพาที่บ้าน ไปต่างจังหวัดหรือไปในที่ที่ใกล้บ้าน ไม่ได้ไกลมากนะครับ นานๆที่เราวิ่งทางไกล ซึ่ง mini mpv จะตอบโจทย์ตรงนี้ หรือบางคนอยากได้รถเจ็ดที่นั่งแต่ว่าด้วยความที่ราคาค่อนข้างสูง นะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ย mini mpv น่าจะตอบโจทย์ ดังนั้นเนี่ย Stargazer จะตอบโจทย์ในแง่ว่า เออ ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของอัตรากำลังที่แบบ อาจจะไม่ได้แรงจี๊ดจ๊าดแต่ว่ามันก็พอที่จะฟัดได้นะครับ นี่เราต่อคันเร่งไป โอเค ก็ไว้ใจได้อยู่นะ เราวิ่งทางไกลมาเนี่ย ถ้ารวมๆก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่ากิโลจาก ภูเก็ตมาถึงพังงานะครับ ก็ค้นพบอยู่อย่างว่ารถมันเนี่ยเหลือเฟือมากๆ การวิ่งทางไกลรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย มัน ไม่แย่เว้ย วิ่งทางไกลสบายๆนะครับ เร่งแซงเป็นยังไง ผมว่ามันอาจจะมีฮึดๆนิดนึงนะครับ อ่ะ ลองดูเราอยู่ในประมาณสักแปดสิบอยู่ก็ต่อคันเร่งไป เสียงเครื่องจะนำก่อน โอเค รถค่อยๆไหลมากกว่า มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ ฟืดไปเลย มันจะอือค่อยๆไป แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า โอ้โห ต้องเค้นมากขนาดนั้น คือมันอยู่กลางๆนะครับ ถ้าว่ากันในแง่ของการใช้งานทั่วๆไป มันอาจจะเพียงพอแล้วเสียด้วยซ้ำ ส่วนของเกียร์ตัวนี้เป็น ไอ วี ที นะครับ ซึ่งสรุปแบบง่ายๆ มันจะคล้ายกับตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นสายพานเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโซ่นะครับ และลักษณะจะคล้ายๆกับตัว Torque Converter นั่นเอง ก็ในแง่ของการใช้เกียร์ D เนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นเปลี่ยนเกียร์ได้ดีเลยแหละ แต่พอเรากระแทกคันเร่งไปเกียร์จะเปลี่ยนลักษณะการทำงานให้เร็วขึ้นนะครับ พอเป็นโหมดบวกลบเนี่ยก็ทำงานไวนะ อุ้ย เฮ้ยไวอยู่นะ เฮ้ยไวอยู่นะ ไปไวอยู่นะ เกียร์ต่อเร็วอยู่นะ นี่น่าจะเป็นจุดเด่นเลย แล้วมันเล่นได้มากสุดคือ แปด ระดับนะครับ สำหรับตัวเกียร์ ไอ วี ที ตัวนี้ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะ ซึ่งลักษณะจะมีความคล้ายคลึงกับ Hyundai Creta แต่ถ้าพูดกันแบบสรุปรวบรัดนะ ตอนแรกก็พูดซะยาวๆสรุปนะครับ มันคือ Creta ที่ถูกต่อที่นั่งแถวหลังเพิ่ม เออ ลักษณะอย่างนั้นเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ถามว่ามัน มันโอเคไหมเฮ้ย มันโอเคนะ มันไม่แย่ ทีนี้พูดถึงการขับขี่นะครับ สำหรับ Hyundai Stargazer พวงมาลัยจากที่เราลองวิ่งกันในความเร็วที่แบบว่าสูงๆนะครับ รู้สึกว่ารถพวงมาลัยจะมีความหนืดและหนักมือขึ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีในมุมของคนที่ชอบขับรถ การ response ในแง่ของมุมเลี้ยวครับ ถ้าผมหักแค่นี้ รถมันก็ตอบสนองแล้ว แค่นี้ รถมันก็หักให้ ซึ่งถือว่าเซ็ตมาดีนะ อ่ะ เราเลี้ยวเข้าไปปั๊บ อันนี้เราเข้าสู่ในโหมดความเร็วปกตินะครับ มันก็จะมีความหนืดหนืดตึงมือหน่อยนะครับ แต่ถ้าว่ากันจริงๆนะ ไม่ได้ถึงขั้นหนักมาก ก็คุมง่าย ในส่วนของเบรก เฮ้ย ทำงานเร็ว ทำงานเร็วครับ แล้วก็แป้นเนี่ย นุ่ม ด้านช่วงล่างของคันนี้จากที่เราวิ่งกันร้อยกว่ากิโลเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยคืออาการโคลงเคลงยวบๆเนี่ยไม่มี การซับแรงสะเทือนถือว่าทำได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเจอหลุมใหญ่แค่ไหน มันก็ซับ เก็บเรียบนะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่โช้คอาจจะคืนตัวเร็ว ซึ่งเราอาจจะสะดุ้งก็ได้นะครับ นี่คือการลองขับแบบคร่าวๆสำหรับ ตัว Hyundai Stargazer นะครับ เอาจริงๆนะ Hyundai เนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับแบรนด์รถตู้อ่าเพราะว่ามันมี เอช วัน ที่ขายมาอย่างยาวนาน มาในวันนี้เนี่ย ด้วยการรุกตลาดของ Hyundai Mobility ประเทศไทย ก็น่าจะมี Product หลากหลายมากขึ้น และการประเดิมโดย Stargazer ซึ่งเป็นกลุ่มรถที่ผมเชื่อว่าหลายคนจับต้องได้ง่าย ก็น่าจะทำให้ Hyundai นั้นประสบความสำเร็จในแง่ของยอดขาย และในขณะเดียวกันตลาดในกลุ่ม mini mpv ก็จะคึกคักขึ้นมาด้วย พอมาดูในเรื่องของสีวัสดุต่างๆเนี่ยผมว่าความเป็นที่ว่ารถคันนี้มันนำเข้าจากอินโดนีเซีย มันอาจจะ ไม่ได้เนี้ยบเท่ากับการผลิตจากโรงงานต้นทางก็คือที่เกาหลีใต้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เฮ้ยพลาสติกก็ ไม่ได้แย่นะ จุดที่ขัดใจในเบื้องต้นเนี่ย เข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ อันนี้อย่างแรกละ อย่างต่อมาเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งการขับที่ผมรู้สึกว่ามันมีความประหลาดประหลาดนิดนึง แต่ก็ โอเค ก็ขับได้นะครับ รุ่นที่เราลองขับตัวนี้มัน เก้าแสนเก้าพัน บาท ซึ่งอันเนี้ยมันราคาเป็นแบบหลังคาดำ แต่ถ้าโดยรุ่น Smart หก นะครับ ที่เป็น ตัวท็อปสุดเป็นเบาะ captain seat ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Hyundai Smart Sense มีมาให้เตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกอัตโนมัติ รถเอาประคองรถให้อยู่ในเลน พร้อมดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ มี Blind Spot ให้มีเตือนเปิดประตูด้านข้าง Exit Warning นะครับ Rear Cross Traffic Alert มีช่วยเบรกขณะถอยหลังอีกนะครับ ระบบพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแต่โอเค Cruise Control ยังเป็น Cruise Control ธรรมดา ซึ่ง อาจจะขัดใจสักนิดนึง อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ฟังก์ชัน แล้วก็อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคน คุณจะชอบออปชันหรืออยากให้เพิ่มอะไรยังไงอันนี้ ก็ว่ากันไปตามการใช้งาน แต่วันนี้เรามาลองขับแบบคร่าวๆกันก่อนครับ นี่คือ Hyundai Stargazer นะครับ ถ้าใครสนใจอยากสัมผัสและทดลองขับนะครับ ก็สามารถไปชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Hyundai อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ